จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 29 เมษายนก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้าทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เอาให้ไปวันที่ 28 เมษายนเนาะว่าผลทั้ง3น้อยออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจากของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟันหาวิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก323ล่างออก99จ้ะสำหรับน้อยพิเศษเฮากับว่าเขาเนาะจ้ะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็เบิ่งผลน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูด0กับ9ผลที่ออกมาบนออก202ล่างออก73จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูด0ก็ออก02แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องเจาะ2ตัวก็เข้ากันไป02กันตรงๆเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลน้อย VIP ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับน้อย VIP เฮาก็ให้ไปฟัน8วิ่งรูด9กับ8ผลที่ออกมาบนออก677ล่างออก74จ้ะสำหรับน้อย VIP เนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ 29 เมษายนเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ 29 เมษายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น8กับเด่น9 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้84 85 86 87จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้94 95 96 97จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น1กับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้16 17 18 19จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้26 27 28 29จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP เนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้68 69 60 61จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้78 79 70 71จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ 29 เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ ทั้งสามนอย ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า